คนรักเก่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังอยากกลับมา เขาอยากมายื่นความรักให้คุณ เขาอยากกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ แล้วเขาอยากมาสร้างอนาคตกับคุณ ให้ความมั่นคงที่ทำให้ชีวิตมั่นคงสดใส มีแต่เรื่องดีๆ อะไรทำนองนั้นนะคะ เขาอยากกลับมา แต่เขายังมาไม่ได้ค่ะ มันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่าง Devil เนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาออกมาไม่ได้อะ มันคือความถูกต้อง เขาต้องเลือกความถูกต้องมากกว่า เรื่องหัวใจ ใจเขาอยากมายื่นความรักให้คุณ ไพ่คนรักเก่าก็ออกมา ความมั่นคง นี่น่าจะเป็นตัวของเขานะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีธาตุม้า เอ้ย มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ เขาอยากมาหาคุณนะคะ อยากมาชวนคุณไปเที่ยว อยากชวนไปทานข้าว อยากมามีเวลาอยู่ด้วยกัน เขายังมีความลุ่มหลงคุณอยู่เลย เขาลุ่มหลงคุณมากนะคะ อยากมา ไม่รู้จะพูดยังไง คือตะลึงกับไพ่มากค่ะ เพราะว่ามันทั้ง The Devil ทั้ง The Devil ทั้ง The Sun นะ แล้วก็ถามเรื่องคนรักเก่า ไพ่คนรักเก่าก็ออกมาด้วย แต่มันเหมือนเขาแบบเขาติดอยู่กับอะไรบางอย่าง แล้วมีไพ่ Justice ออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาอะอยากมา แต่มันเป็นอะไรที่มันไม่ถูกต้อง หรือว่ามันเป็นเรื่องของความถูกต้องที่ต้อง คือความยุติธรรมเขาต้องทำตามกฎ ทำตามระเบียบ ทำตามสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่ภายในจิตใจของเขาเบื้องลึกของเขาคือ ความที่แบบความลุ่มหลง ความที่อยากทำอะไรที่มันแหกกฎ ทำอะไรที่มันแบบไม่อยากจะสนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่อยากจะสนกฎสนความถูกต้องอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะเขามาไม่ได้นะคะ มีคนคอย หรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คอยสกัดเขาไว้อยู่ มันมาไม่ได้อ่ะ ทำยังไงอ่ะ แล้วยังไงต่อคะ นึกว่าจะมีเรื่องดราม่าอะไร 6 เหรียญนะคะ เนี่ย อยากมามอบความรักให้คุณ เนี่ยก็อยากมามอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้คุณนี่ก็อยากมาหาคุณมามอบความรักให้คุณแสดงว่าคุณทั้งคู่เนี่ยรักกันมากนะคะ แต่ฝ่ายเขาอะ ไม่สามารถที่จะมาได้ เพราะต้อง ถือความถูกต้อง ถือกฎถือระเบียบ ถ้าเป็นเรื่องเบาๆก็คือน่าจะ เขาอาจจะอยู่ในที่ที่หรือว่า ไปทำงานที่อื่นที่ไกลที่มีกฎระเบียบเคร่งครัด อย่างถ้าสมมติว่าเอาเบาๆก็คือ ใครที่มีแฟนไปเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณตอนนี้ได้เพราะว่าในกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเข้มงวดเคร่งครัดแล้วก็ยังลาไม่ได้ยังมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งที่ ด้านที่ dark side หน่อยนึงน่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่ อาจจะทำผิด กฎประเพณีขนบ ประเพณีธรรมเนียมอะไรสักอย่างที่เขาอาจจะ มีข้อผูกมัดอะไรอยู่กับใครหรืออยู่กับ ประเพณีอะไรสักอย่างเช่นถ้าเขาอ่ะ มีทะเบียนสมรสอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเลิกกับคนของเขาแล้วสังเกตว่าเขาไม่มีใครนะเขาอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ แต่เขาจะติดเรื่องทะเบียนสมรสอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรมาหาคุณมาเปิดเผยอะไรกับคุณได้เพราะว่าเขาต้องเน้นความถูกต้องนะเพราะมันเป็นเรื่องของทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เพราะ justice ออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องความถูกต้องเรื่องกฎหมายได้ด้วย ไพ่6เหรียญ เขาอยากมาให้คุณนะ ให้โอกาสให้สิ่งดีๆกับคุณ จริงๆแล้วอะ ถ้า อย่างที่บอกนะอีกในหนึ่งอะ เขาอาจจะมีใครคนหนึ่งอยู่นะ ใครคนหนึ่งที่เขาอยู่ด้วย มีกฎมีระเบียบ เขาให้คนคนนี้แล้วแต่มีอยู่อีกคนหนึ่งที่รอความยุติธรรมที่ ไม่ใช่รอความยุติธรรม ที่รอเขา ที่ต้องการความเห็นอกเห็นใจต้องการสิ่งดีๆจากเขาบ้าง เขาอะอยากหันมาให้คนนี้นะ เขาก็อยากหันมาให้คนเสื้อฟ้าเนี่ย แต่ในมือเขายังถือตาชั่งอยู่ เขาต้องถือความยุติธรรมความถูกต้องไว้ก่อนนะคะ เขาเลยหันมาให้คนนี้ไม่ได้ เพราะในมือเขายังมีตาชั่งอยู่ คือเปอร์เซ็นต์ที่เยอะสุดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องทางกฎหมายนะ เขาอาจจะ เป็นพ่อม่ายที่ยังไม่ได้หย่า มีใบทะเบียนสมรสอยู่ใช่ไหมแต่เขายังไม่ได้หย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่สามารถที่จะ มาออกตัวหรือว่ามาแสดงอะไรที่มันเปิดเผยอะไรกับคุณหรือว่า ถ้าจะมาพูดคุยหรือว่ามา ไอเนี่ย มารักคุณมาอะไรเงี้ยก็อาจจะกลัวว่าคุณอ่ะจะไม่ยอมรับเขาเพราะว่า เช่นตัวคุณอาจจะ ไม่ยอมเพราะว่าอยากให้เขาทำให้มันถูกต้องทำให้มัน ถูกต้องเบ็ดเสร็จไปก่อนมันจะได้ไม่มีเรื่องอะไรที่แบบว่า ต้องมาคอย มีเรื่องอะไรติดตัวเรื่องที่มันไม่คู่ควรไม่สมควรที่จะทำอะไรเรื่องศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วยังไงอีกคะ The Moon เนี่ย เป็นความคิดมากเป็นเรื่องเครียดนะคะคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับ เขามีเรื่องให้เครียดนะ มีเรื่องให้เครียดมีเรื่องให้กังวลใจเขากังวลใจนอนไม่หลับ บางคนเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายนะพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติด ที่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบตามใจตัวเองได้The Empress The Empress เนี่ยอาจจะเป็น energy ของคุณหรือไม่ก็เป็น energy ของอีกคนหนึ่งที่เขามีอยู่ สี่ดาบ เขาต้องใช้สติสมาธิมากเลยนะคะต้องอยู่กับตัวเองให้ได้อะ ต้องทำใจให้สงบนิ่ง เขาไม่อยากเขาน่าจะเป็นคนที่คิดมากจนแบบเครียดแล้วก็ฟุ้งซ่านนะต้องทำสมาธิ สามเหรียญ สามเหรียญถามข่าวข่าวส่องหา หรือไม่ก็อยากมาหาอยากมา ถามข่าวๆของคุณกับเพื่อนของคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ถามเพื่อนของคุณหรือไม่ก็ หาข่าวๆคุณในโซเชียลในที่ต่างๆที่คิดว่าจะเจอคุณแต่ยังไม่กล้าที่จะมาพบมาเจอคุณหรือว่าเขาอาจจะไม่มีอะไรติดต่อคุณก็ได้ ควีนถือถ้วยนะ ก็แน่ชัดแล้วแหละเขาว่าจะมีคนของเขาอยู่นะ คนของเขาที่เป็น The Empress นี้ ส่วน Energy Queen ถือถ้วยน่ะ น่าจะเป็นคุณที่เข้ามารับชม คุณยังรอเขาเพราะคุณยังรักเขาทนุถนอมความรักนี้อย่างดีแล้วก็แต่คุณก็อยู่ในที่ที่ของคุณนะคะคุณยังรอเขาอยู่แล้วก็ ยังรักยังมั่นคง กับความรักครั้งนี้ อันนี้มันเป็นเรื่อง มันเป็นแรนดอมนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะผู้ที่เข้ามาชมเนี่ยมีหลายพลังงานนะคะ ก็ดูเป็นนิทานไปนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าเขามีคนของเขาเขาไม่สามารถที่จะมาหาได้ทั้งที่ เขาอยากมาเนี่ยไพ่คนรักเก่าอยากมามอบความรัก เนี่ยอยากมามอบความรักให้ เพราะความรักของคุณทั้งคู่เนี่ย มันเป็นความมั่นคง เป็นความรักที่ มันมีความสุข มีความสว่างสดใส เหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เรื่องการเงินเขามีความมั่นคงมากเลยนะคะ เขาเป็นผู้ที่ตามหน้าไพ่ก็คือเป็นเศรษฐีอะ เขาอาจจะเป็นหนุ่มธาตุดินนะ มังกรพฤษภกัน เนี่ยอยากกลับมานะไพ่6ถ้วย มีเดวิลออกมาเนี่ยมันเป็นความลุ่มหลงเป็นรักที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แล้วก็มันเป็นความลุ่มหลงด้วยที่เขามีความลุ่มหลงให้กับคุณ มี The Moon ออกมาเนี่ยทั้ง The Moon ทั้ง Devil เนี่ยความลุ่มหลงมากเลยนะคะ ที่ออกมาเนี่ย แล้วก็เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีลูก ติดคนหนึ่ง สังเกตว่า คนของเขากับเขาเนี่ยจะอยู่คนละที่กันเลย เขาไม่ได้อยู่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่เขา อาจจะไม่ได้ มีสถานะเหมือนเดิมแล้วแต่เขายังติดเรื่องกฎหมายนะเรื่องกฎหมายเรื่องความถูกต้อง ที่เขาต้องทำ ยังต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เขาไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้นะเพราะมันเป็นข้อของกฎหมายอาจจะมีการฟ้องร้องได้อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดนั้นได้นะ เขาได้แต่มองนะคะน่าสงสาร นะอยากมาหานะอยากมาเจออยากมาหาบางทีก็อาจจะถามข่าวคราวคุณกับคนที่รู้จักหรือไม่ก็ ไปในที่ที่คิดว่าจะได้เจอคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ไปตามดูตามโซเชียล เผื่อได้ เจอได้เห็นความคืบหน้าของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคุณก็ยังรักเขาอยู่ ยังรอเขาอยู่รักเขาอยู่ รอว่ามันเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาที่จะได้มา เขาเรียกอะไรยูเรเนียนกันอะ มาพบมาเจอกันถ้าเป็นคู่ twin flame นะ ถ้าเป็นคู่ twin flame นะ ภายในปลายปีนี้เป็นต้นไปนะคะอาจจะได้กลับมา reunion กันนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมันเหมือนกันถูกจับแยกย้ายกันไปทำภารกิจให้เรียบร้อยแล้วก็ ถ้าคุณสามารถที่จะทำภารกิจให้มัน จบให้มันเรียบร้อยหรือว่าคุณผ่านเกณฑ์แล้วอ่ะคุณถึงจะได้มา reunion กันนะ ก็คือว่าคุณมาเนี่ยคุณอาจจะต่างคนต่างไปมีคู่ของตัวเองคู่ที่ มาศึกษามาเรียนรู้แล้วก็ ถึงเวลาเขาก็จะต้องกลับมาหากันและกัน เพราะว่ามันเป็นคู่ทวินเฟรมอะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่ลงมาเพื่อที่จะ มาปฏิบัติภารกิจนะ อันนี้คือเป็นคร่าวๆนะคะเรื่องของทวินเฟรมนะ แม่หมอไม่ได้สันทัดเท่าไหร่เรื่องทวินเฟลมแต่คร่าวๆคือประมาณนี้นะ เพราะว่าพูดไปก็อาจบางคนก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องทวินเฟลมว่า มาแล้วต้องแยกจากกัน แล้วก็ค่อยมาเจอกันอีกทีนึงแล้วจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของครอบครัวคนอื่นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะ ก็ เขาอะ อันนี้คือเขา ตามหน้าไพ่อะ เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วเขามีการแยกกันอยู่ แล้วก็แต่มันอาจจะเหลือเรื่องทะเบียนสมรสอะที่เขายังต้อง จัดการที่เขายังไม่ได้ ทำให้มัน เบ็ดเสร็จถูกต้องตามข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีเรื่องหลายเรื่อง อาจจะเป็นเรื่อง ทำกิจการงานด้วยกันอะไรบางอย่าง พวกสินทรัพย์อะไรทั้งหลายต้องแบ่งเพราะยิ่งถ้ามีลูกมันก็ยิ่งทำให้ยุ่งยากเข้าไปใหญ่เลย ถ้ามีลูกนะ มีลูกด้วยกันนะมันก็ยุ่งยากในการที่ต้องช่วยกันดูแล แล้วก็เรื่องข้อกฎหมายด้วยหลายอย่าง แล้วก็เรื่องของเวลาด้วย แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงเวลาเมื่อไหร่มันก็จะได้เจอกัน จะได้กลับมาคบกันอยู่ดี ถ้าคุณเป็นคู่กันหรือว่าเป็นทวินเฟลมที่จะต้องมาเจอกันมาปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะ ยังไงก็จะต้องกลับมา พบกันมาเจอกันอยู่ดี หรือว่า คุณทั้งคู่อาจจะปฏิบัติภารกิจในการสื่อเรื่องจิตวิญญาณไปก่อน เรื่องจิตใจเรื่องอะไรเงี้ยสื่อกันไปก่อน อาจจะมีการ คุยกันในเรื่องความฝันหรือว่า สื่อถึงกันได้ในช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยคุณอาจจะฝันถึงกันฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่อง เหมือนกับว่าคุณอาจจะสื่อถึงกันได้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้อีก part หนึ่งนะ ถ้าเป็น part ธรรมดาก็คือก็นั่นแหละ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีลูกติดนะ อาจจะเป็นคนเป็นพ่อม่ายที่ยังไม่ได้หย่าขาด ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะ แล้วก็ เขา ก็มีความประสงค์ที่แบบว่า ถ้าเขา จัดการเรื่องของเขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะได้กลับมาหาคุณ แล้วก็มามอบความรักให้กันให้คุณ เนี่ยมันเป็นไพ่ความรักเก่า หมายถึงว่าคุณอาจจะรู้จักเขามาก่อนหน้านี้แล้ว คุณน่ะ เคยเจอเขาแล้ว เขาเคยเจอคุณแล้ว อาจจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์กัน เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรให้มันถูกต้อง เขาอะอยากกลับมา อยากมาหาคุณนะ อยากกลับมา อยากมาดูแลคุณมาให้สิ่งดีๆ ให้กับคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีไพ่ Wheel of Fortune ออกมา มันก็จะ complete นะคะว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมา แต่ไพ่ Wheel of Fortune ไม่ออกมาก็อาจจะยังไม่ถึงเวลานะ เดี๋ยวถึงเวลาก็มาเองนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะ ทุกอย่างมันก็ต้องให้มันถูกที่ถูกเวลาด้วยนะไพ่ The Sun ออกมานี่คือคู่คุณเป็นคู่ที่มีความสุขนะ เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งความคนรักทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็คบกันแล้วมีแต่เรื่อง หัวเราะมีความสุขสนุกสนาน เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ